สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับมาที่ช่องมิลินเรื่องเล่ามหัศจรรย์อีกครั้งนะคะ เป็นไงบ้างคะสำหรับ อี พี แรกกับมิลินจอมป่วนเกือบไม่ได้เป็นนักสืบ สนุกสนานมากพอไหมคะ ถ้ายังไม่มากพอมาต่อกันที่ อี พี สอง ค่ะ ที่มีชื่อว่าเงาในความมืดนะคะ ในตอนนี้มิลินเจอคดีใหม่ที่เต็มไปด้วยความซับซ้อนของหมู่บ้านชาวประมง และมีเงาปริศนาเกิดขึ้นในหมู่บ้าน พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วช่วยกันกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะคะ และเป็นกำลังใจให้กับมิลินด้วยค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปลุยกันเลยค่ะ หลังจากที่มิลินและกรช่วยป้านวลออกมาจากการถูกโจรเรียกค่าไถ่จับตัวไป หมู่บ้านชาวประมงกลับมาสงบสุขอีกครั้ง แต่สำหรับมิลินเด็กสาววัย สิบหก ปี ผู้เต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น การผจญภัยครั้งนั้นเป็นแค่การเริ่มต้น ก่อนชายหนุ่มวัย ยี่สิบสอง ปี ผู้คอยตามประกบมิลินไปทุกที่ แม้จะเหนื่อยใจกับความจอมป่วนของเธอ แต่ก็อดห่วงไม่ได้ เช้าวันหนึ่งขณะที่ทั้งสองนั่งเล่นอยู่ที่ท่าเรือ เสียงตะโกนดังลั่นจากอีกฝั่ง ปลาหายอีกแล้ว ใครมาขโมยของข้าวะ ลุงเก่งชาวประมงวัยกลางคนวิ่งหน้าตาตื่น มิลินหันควับดวงตาลุกวาวด้วยความสนใจ มิลินพูดขึ้นมาว่า นี่มันคดีใหม่ชัดๆ ก่อนยิ้มแห้งๆ พักบ้างเหอะลิน แต่ก็นะ ไปดูกันสักหน่อยก็ดี เมื่อทั้งสองมาถึงที่เกิดเหตุ เป็นกระชังปลาของลุงเก่ง มิลินสังเกตเห็นรอยตัดขาดเป็นรู และเศษผ้าเก่าๆติดอยู่ตรงตะข่าย เธอหยิบขึ้นมาดูใกล้ๆ พี่กรณ์ดูนี่สิ เศษผ้าขาดขาด ใครบางคนต้องมาทำเรื่องนี้แน่ๆ ก่อนรับเศษผ้ามาดูอย่างพิจารณา และพูดขึ้นว่า เหมือนผ้าเด็กผู้ชายแถวนี้นะ มิลินยิ้มเจ้าเล่ห์และพูดขึ้นมาว่า เราไปตามหาเจ้าของผ้าชิ้นนี้กัน ทั้งสองเดินสำรวจ และถามชาวบ้านไปเจอกับป้าจันทาแม่ค้าขายขนมที่กำลัง วุ่นวายอยู่กับการขายของ มิลินทักทายป้าจันทา สวัสดีค่ะป้า ลินรบกวนสอบถามป้าหน่อยนะคะ ว่าป้าเคยเห็นผ้านี้หรือเปล่าคะ ป้าจันทาลีตามองก่อนพยักหน้า อืม เหมือนของไอ้บอยลูกลุงอามนะ เมื่อวานมันก็ใส่เสื้อลายนี้วิ่งเล่นอยู่แถวตลาด และยังไปที่ท่าเรืออยู่นะ ก่อนขมวดคิ้วและหันไปบอกมิลินว่า ไปหาเจ้าบอยกันเถอะ ที่บ้านลุงอำ มิลินกับกรมาพบกับเจ้าบอย เด็กชายวัยสิบสองปีกำลังนั่งร้องไห้อยู่ที่หน้าบ้าน มิลินเดินเข้าไปหาบอยและถามบอยว่า บอย เธอรู้เรื่องปลาของลุงเก่งที่หายไปใช่ไหม มิลินนั่งข้างๆบอยและถามบอยเบาๆ บอยพยักหน้าน้ำตาไหลและพูดทั้งน้ำตาว่า ผมไม่อยากทำแบบนี้หรอกครับพี่ แต่พวกพี่ๆจากหมู่บ้านข้างๆบังคับผม ถ้าผมไม่ทำ พวกเขาจะทำร้ายพ่อกับแม่ เด็กน้อยพูดจบถึงกับปล่อยโฮออกมา ก่อนตบไหล่เด็กน้อยเบาๆ เพื่อปลอบใจแล้วเอ่ยกับบอยว่า ไม่ต้องห่วงนะ พี่จะช่วยเราเอง มิลินและกรเดินทางไปยังบ้านผู้ใหญ่เพื่อวางแผนจับผู้ร้ายอีกครั้ง คืนนั้นมิลินและกรพาชาวบ้านซุ่มอยู่แถวท่าเรือ มีเงาปริศนาปรากฏขึ้นจากความมืด เป็นเงาของชายหนุ่มสี่คนตรงไปที่กระชังปลาของลุงเก่ง มิลินกระซิบกับกรและชาวบ้าน ถึงเวลาแล้วและส่งสัญลักษณ์ให้กับทุกคน กรและชาวบ้านทำตามแผนของมิลิน
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านกลับมาที่ช่อง
พากันไปตามจุดต่างๆเพื่อล้อมท่าเรือและกระชังปลาของลุงเก่ง
มิลินเรื่องเล่ามหัศจรรย์อีกครั้งนะคะ
กรและชาวบ้านโผล่ออกมาจากที่ซ่อนตัวพร้อมตะโกนว่า
เป็นไงบ้างคะสำหรับอีพีแรกกับมิลินจอมป่วนเกือบไม่ได้เป็นนักสืบ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ โจรทั้งสี่พากันตกใจและต่างคนต่างวิ่งหนีแต่ชาวบ้านพากันดักทางไว้หมดแล้ว
สนุกสนานมากพอไหมคะ ถ้ายังไม่มากพอมาต่อกันที่อี พี สองค่ะ
โจรทั้งสี่จึงโดนจับตัวไว้ได้
ที่มีชื่อว่า เงาในความมืดนะคะในตอนนี้
ตำรวจมาถึงพร้อมกับผู้ใหญ่บ้านในที่เกิดเหตุ
มิลินเจอคดีใหม่ที่เต็มไปด้วยความซับซ้อนของหมู่บ้านชาวประมง
ชาวบ้านส่งโจรให้กับตำรวจเพื่อดำเนินคดีต่อไป
และมีเงาปริศนาเกิดขึ้นในหมู่บ้าน
มิลินพูดพร้อมกับ ยิ้มออกมาว่า
พร้อมกันหรือยังคะ
จบไปอีกคดี
ถ้าพร้อมแล้ว ช่วยกันกดติดตาม
กรหัวเราะแล้วพูดออกมาว่า
กด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง
เธอนี่นะมันจอมป่วนจริงๆ
เพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะคะ
มิลินยักไหล่ทำหน้า
และเป็นกำลังใจให้กับมิลินด้วยค่ะ
ทะเล้นใส่กรและตอบว่า
ถ้าพร้อมแล้ว
นักสืบมันต้องป่วนแบบนี้แหละ
ไปลุยกันเลยค่ะ
ทุกคนต่างพากันขำกับคำพูดของสาวน้อย
หลังจากที่มิลินและกรช่วยป้านวลออกมาจากการถูกโจรเรียกค่าไถ่
มิลินตัวป่วน แห่งหมู่บ้านชาวประมง
จับตัวไป หมู่บ้านชาวประมงกลับมาสงบสุขอีกครั้ง
เรื่องราวเหตุการณ์ของมิลินยังไม่จบนะคะ
แต่สำหรับมิลินเด็กสาววัยสิบหกปีผู้เต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น
ความลับในหมู่บ้าน ยังคงมีให้แก้ไขอีกเพียบ
การผจญภัยครั้งนั้นเป็นแค่การเริ่มต้น
กรกับมิลินจะลงเอยยังไง ติดตามได้ใน
ก่อนชายหนุ่มวัยยี่สิบสองปี
อีพีต่อไปนะคะ วันนี้มิลิน
ผู้คอยตามประกบมิลินไปทุกที่แม้จะเหนื่อยใจกับความจอมป่วน
ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ